สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาทำน้ำยาป่าตีนไก่แซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าตีนไก่เปื่อยๆไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ พอเราได้ตีนไก่ 1 กิโลกรัมมาแล้ว เราก็นำไปตัดเล็บ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะนำมาลวกในน้ำเดือดจัด เพื่อดับกลิ่นคาว แล้วก็เอาไขมันออกให้หมดนะคะ ก็จะใช้เวลาลวกในน้ำเดือดจัดประมาณ 5 นาทีค่ะ สำหรับตีนไก่ของเราก็ลวกครบเวลา 5 นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตักออกได้เลยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไปต้มน้ำให้ร้อน พอน้ำร้อนดีแล้ว เราก็จะใส่หอมแดงกระชาย พริกแดง เนื้อไก่หั่นชิ้นลงไป ตามด้วยตีนไก่ที่เราลวกแล้วนะคะลงไป สุดท้ายเลยก็จะใส่ปลาร้าลงไป1กระบวยใหญ่ๆค่ะ จากนั้นเราก็จะต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้หอมแดง กระชาย พริกแดง แล้วก็เนื้อไก่ของเราสุกดีค่ะ หลังจากที่เราต้มมาเรื่อยๆ หอมแดง กระชาย พริกแห้ง แล้วก็เนื้อไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ตักออกได้เลยค่ะ ให้เหลือไว้แต่ตีนไก่นะคะ พอเราตักขึ้นมาแล้วเราก็จะนำไปตำให้ละเอียด หรือจะนำไปบดให้ละเอียดก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะ ต่อไปก็จะใส่เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นลงไปนะคะ วันนี้ใช้อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ตามด้วยเครื่องแกงที่เรานำไป บดให้ละเอียดนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เครื่องแกงที่เรานำไปบดนะคะ ก็จะมีกระชาย หอมแดง พริกแดง แล้วก็เนื้อไก่ค่ะ การใส่เนื้อไก่บดละเอียดลงไปด้วยก็จะทำให้น้ำยาของเราเข้มข้นค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็จะใส่ใบมะกรูดลงไป แกงต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ไก่ของเราสุกดีค่ะ ค่ะสำหรับไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ ตีนไก่ก็เปื่อยดีแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลานะคะ พอเราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปหมดแล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติตามที่ตัวเองต้องการได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไป คนให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ แซ่บๆนัวๆน้ำปลาร้าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาทำทานดูค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ